I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up.
เบื่อไหมเวลาที่จะซื้อหรือขาย ID ทีไรก็โดนโกงทุกที นี่เลยครับเพจแอดมินสั่ง PTH ร้านเกมออนไลน์ มีทั้งรหัส ROV และ Free Fire สามารถผ่อนจ่ายได้ด้วยนะครับ ถ้าจะสั่งซื้อหรือดูภาพเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะ รับประกันทุก ID ให้ความช่วยเหลือครบวงจร เครดิตเยอะรีวิวมากมาย และก็ระวังคนแอบอ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะ ถ้าซื้อแล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Best Ryouta ด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ลินดิสกันนะครับทุกคนลินดิสเนี่ยใน patch นี้คือถูกปรับสมดุลนะครับผมมันปรับอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดไว้ในตัวเกมนะครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทม rune พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับพลังแฝงนี้เป็นพลังแฝงที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเป็นพลังแฝงที่เอาไว้เร่งเงินนะครับนั่นก็คือพลังแฝง Alchemy นะครับมันจะเก็บ stack สูงสุดได้ 3 ครั้งนะครับผมแล้วเราก็ไปใช้ stack กับป้อมหรือไม่ก็ฮีโร่นะครับเราก็จะได้เงินมา 75 บาท 1 stack เนี่ยจะได้เงินมา 25 บาทนะครับผมมันจะตันสูงสุดที่ 1,200 นะครับมันจะทำให้ลินดิสเนี่ยคือมีของเต็มที่ไวขึ้นนะครับแล้วเกมเนี่ยผมเอาพลังแฝง minion kill มาด้วยนะครับเพราะว่าจะเอามาเร่งเงินแบบคูณ 2 ไปเลยไงแต่จริงๆแล้วอ่ะใช้เป็น Gunslinger ก็ดีกว่านะครับผมไอ้ minion kill เนี่ยมันต้องออกไปตี creep ในเลนด้วยแต่จริงๆแล้วอ่ะคือเราก็เป็นป่าเราก็แท็ก creep ในเลนอยู่แล้วใช่ปะมันก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมแต่ผมคิดว่าใช้ Gunslinger เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผมได้ damage ที่เยอะกว่าเนาะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับถ้าชอบกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในทางการเล่นลินดิสที่เพิ่งโดนปรับสมดุลมานะครับใน patch ล่าสุดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็น skill 2มาก่อนแล้วก็จะไปวางกับดักรอนะครับเดี๋ยวเราจะลาก buff ฟ้าไปทางซ้ายนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะไปใช้พลังแฝง minion kill ก่อนนะครับนั่นก็คือไปทำให้เพื่อนด่านะครับผมนั่นก็คือทำอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็วิ่งเข้าป่านะครับผมแล้วอเลเตอร์บอก what เขาก็จะไม่เวล2นะครับผมการทำแบบนี้มันถามว่ามันดีไหมมันไม่ดีนะมันจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยเวลไม่2แต่อเลเตอร์เขาคงชิวๆเลยทุกคนผมว่าการทำแบบนี้ก็ถือว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้คือต้องแบบ หน้าด้านพอสมควรนะครับผมถึงจะทำได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของ skill ที่เพิ่งปรับมาใหม่นะครับ passive ของลินดิสเนี่ยคือเหมือนเดิมเลยนะครับผมแค่วิ่งเร็วช้าลงลดความเร็วเคลื่อนที่ไป 10% นะครับผม ถ้าเกิดลินดิสเข้าพุ่มเนี่ยก็จะยิงธนูออกไป2ลูกนะครับสำหรับ passive นะครับผมส่วน skill 1เนี่ยจะทำการกดแล้วก็เปิด map นะครับผมไม่ว่าจะอยู่ในพุ่มหรือว่าอยู่ใน wind walk หรือหายตัวอยู่เนี่ยยังไงก็เห็นนะครับผมแล้วก็จะได้ passive มาด้วยนะ skill 1ก็คือยิงครบ3ทีจะระเบิด stack นะครับผมมันจะทำให้ blue เราไปแล้วทุกคน เพลินเพลินเพื่อนเราที่เพลินเพลินโอ้โหคิวเลนโลมิงนะครับผมทีมเรานะครับ โอเคผมก็เพิ่งเห็นนะ โอเคผมคิดว่า ทำไมเป็นคิวเลนวะทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรคิวเลนก็คิวเลนแต่ฝั่งเขาก็มูลาดนะครับผมมูลาด offlane นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บ creep ตัวนี้ก็ได้ผมก็น่าจะ4นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill ต่อนะครับสำหรับ skill 2ของลินดิสเนี่ยจะเป็นการวางกับดักนะครับผมถ้าเกิดคนมาเหยียบเนี่ยก็ จะเปิด map ด้วยนะครับเปิดการมองเห็นแล้วก็ค่อยๆระเบิดนะครับแล้วก็ slow นะครับแบบนี้นะเนี่ยแล้วก็ได้ kill ไปด้วยนะครับผม first blood เป็นของเราทุกคน ผมไม่คิดเลยว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับผม โอ้โหมันเวทปะแวนมาจากไหนเพื่อนโอ้ เรียบร้อย โอเค อธิบาย ulti กันต่อนะครับผม ulti ของลินดิสเนี่ยจะทำการสไลด์นะครับผมแล้วก็ จะยิงลูกดอกออกไป4ลูกนะครับยิงวิญญาณออกไป4ลูกนะครับจะทำ มันจะเลือกเป้าหมายที่เลือดน้อยสุดก่อนนะครับผมถ้าเกิดฮีโร่ตัวไหนเลือดน้อยสุดเนี่ยมันก็จะอัดใส่ตัวนั้นก่อนนะครับค่อนข้างที่จะดีนะโอเคก็ประมาณนี้นะในส่วนของ skill นะครับผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนะครับทุกคนอาจจะฟังไม่ลื่นหูเพราะว่าผมเป็นร้อนในอีกแล้วนะครับผม <sighs> ผมก็เป็นบ่อยนะโอเคไม่เป็นไรช็อตนี้เรามา สไลด์เข้าไปเรียบร้อยนะครับผม ไอแวนเมื่อกี้นี่เองเก่าต้องกับโดนจับไปดิยิงไปดิครับยิงฟรีครับผมยิงฟรีครับผมสวย โอเคมีคนมาให้ผมใช้พลังแฝงเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนอย่างนี้คือมันเป็นเรื่องที่ดีนะไม่ต้องออกไปแบบ ไม่ต้องออกไปหาเขาอะคือเขาก็เข้ามาหาเราเองอะสำหรับพลังแฝงที่เพิ่งถูกนำเข้ามาใหม่นะครับผมนั่นก็คือพลังแฝงอาเชบี้นะครับถ้าเกิดเราโจมตีฮีโร่หรือว่าโจมตีป้อมเนี่ยมันจะทำให้เรา มันจะทำให้พลังแฝงเนี่ยทำงานนะครับผมมันจะสะสมครบ3 stack มันจะเต็มแค่3 stack นะครับ stack ละ25 บาทนะครับผมก็ ครบ3 stack ก็ไปใช้ทีนึงเนาะ มันจะเก็บสะสมได้สูงสุดถึง 1,200 นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ไอเทมครึ่งชิ้นอะ โอเค มันก็จะทำให้ของเราไวขึ้นนะ แต่จังหวะนี้นัวจัดๆเลยทุกคน ทีมเราสู้ไม่ได้เลยทุกคน คิวเลน support นะครับ จังหวะนี้เราก็ เอ้ย มันกด sprint ไล่ผมเลยว่ะ อย่านะเพื่อน อย่าเลย มาดิ เออ ถอยก่อน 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 เพื่อน ยาวๆเลย ผมสับยาวๆเลย จังหวะนี้คือ ผมคิดว่าเราน่าจะฟาร์มไปก่อนยับๆเลยนะครับผม อ๋อ ผมลืมอธิบาย ulti ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะเก็บ stack 3 stack ข้างล่าง ทุกคนเห็นปะ ถ้าเกิดเราเก็บครบ3 stack เนี่ย แล้วเราสไลด์เนี่ย วิญญาณจะออกไป 4 ลูกนะครับผม การเก็บ stack เนี่ยก็คือการใช้ passive หรือว่าการฆ่า monster ป่านะครับผม ประมาณนี้เนาะ ฆ่า monster ป่าหรือว่าฆ่า creep ในเลนก็ได้ มันก็จะได้ passive เหมือนกันนะครับ สไลด์ สไลด์แล้วก็เฉี่ยวนะครับผม เฉี่ยวเฉี่ยวยิงยิงนะครับ โอเค ไปไหนดีวะทุกคน เอ้ย ไปปิดล่างได้นะอย่างเงี้ย เฮ้ย ไอ้ roam ตัวนี้มันเข้ามาทำอะไรวะเนี่ย แอนเน็ตอะ แอนเน็ตอะ ผมก็นึกว่าเล่นเบลดัมเข้ามาขนาดนี้ มาค้ำหลังซะด้วย โดนไปดีครับ ทำโทษไป คิวเรนผมจ่ายงานแล้วว่ะ คิวเรนโลมิ่งจ่ายงาน โอเค เอมิลี่แพ้มูลาดนะครับผม อยู่ที่เลนบนนะ ผมนี่เกาหัวเลยครับ เอาไงดีวะเนี่ยเกมนี้ผม ถ้าเกิด ผมคิดว่าเกมนี้เราจะชนะได้เนี่ยคือผมต้องรวย แล้วผมก็ต้องฟาร์มอย่างเดียวนะครับ เกมนี้โอเค เราจะฟาร์มอย่างเดียวทุกคน เฮ้ยได้นะแวนอะเรียบร้อยครับผม ตายแน่นอน ตอนนี้คือมันยังสไลด์แบบดูยังไม่ค่อยแรงนะครับผมแต่ก็สไลด์ทีก็ครึ่งหลอดนะ ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวรอดู late game ครับผมสไลด์แล้วยิงปึ๊บปึ๊บตายเลย โอเคจังหวะนี้ฮะเอมิลี่เราโดนนัวไปแล้วทุกคน โดนลุมชกรรมมูลาดมันเก่งจังวะ offlane เนี่ย ผมเล่นบ้างไหมเอ้ยอะไร โอ้โหไอวีล่าขอหน่อยเถอะ มาดิ กวาง skill 2ไป ตายไหม ตายตายตายนะทุกคน ตายนะทุกคน วีล่า ตายเฉยเลยว่ะ น่าจะเหยียบ skill 2ผมหรือไม่ก็ติดเผาตายเนี่ยแหละ โอเค ป้อมบนเราเรียบร้อยไปแล้วนะ ระเบิดไปแล้ว ผมคิดว่าคิวเรียนเนี่ยนายไม่ควรเดินเยอะนะเพื่อน นายควรจะไปฟาร์มนะ ไปเดินดูดเงินนะเพื่อน ไปอยู่กับไฮยาเตะก็ได้ ไปอยู่ดูดตังกัน2คนนะผมว่าน่าจะ work กว่านะเพื่อน นายอย่าไปเดินเลย นายมันเป็น assassin อ่ะ ผมว่าเราอย่าไปแหยมกับมูลาเลย ผมคิดว่ามูลามันน่าจะฆ่าเราได้นะ เราหนีไปเข้ากลางดีกว่าทุกคน ตอนนี้เงินเราค่อนข้างนำอยู่นะ นำอยู่เกือบ 2,000 เลยทุกคน โอเคเราก็ฟาร์มกันไปต่อเนื่อง ระหว่างนั้นก็วางกับดัก แล้วก็มาตี creep ป่ารอนะครับ โอเค ผมมี ulti ครบนะ stack เต็มนะครับผม ลูด ถ้าเกิดผมลูดด้วงได้นี่ก็น่าจะครึ่งหลอดอะแล้วผมก็หนี โอเค เราก็ใช้ skill ฟาร์มไปนะครับ ulti อย่าไปงกนะ เนี่ย stack มันหาง่ายทุกคนเนี่ย ใช้ไปใช้ เดี๋ยวมันก็มี stack มาเห็นปะแป๊บเดียว เข้ากลางไปนะ นัวนัวช็อตนี้นัวได้ช็อตนี้นัวได้ โอเคแอนเนตสวยดิเพื่อนแอนเนตไม่มี damage เอาจับอีกเรียบร้อย เรียบร้อยจังหวะนี้เกมเปลี่ยนหรือเปล่า หมดตี้ครับผม เอ้าแอนเนตแอนเนตอุ้มนายเป็น roam นายเป็นไรอะไรอ่ะ โอเคเรียบร้อย มาสกอร์ที่ผมนำมาทุกคน 14-10 นะครับผม โอเค อุ๊ย ออกออกออก ถ้าเกิดเป็นลินดิส patch เก่าร่วงไปแล้วทุกคนช็อตนี้ แต่ลินดิส patch ใหม่ทุกคนสไลด์ได้ <laughs> สำหรับพลังแฝงไออาเชมี่เนี่ยผมแนะนำว่า ให้เป็นป่า carry นะครับผมถึงจะใช้ได้นะ แต่ถ้าเป็นป่าที่เป็น assassin อ่ะ ไม่ค่อยดีทุกคน เพราะว่าป่าที่เป็น assassin เนี่ยมันไม่ค่อยได้แตะฮีโร่สักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเราเป็นตัวตีไกลเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บ stack ครบ3ใช่ป่ะเราก็ออกมายิงฮีโร่หนึ่งที หรือออกมายิงป้อมก็ได้ทุกคนมันก็ stack ก็ทำงานแล้ว แล้วเราก็ไปเก็บ stack ใหม่นะครับผมก็วนๆอย่างนี้นะ เงินก็จะไวนะครับ ผมเห็นด้วงนะฆ่าเลยทุกคนด้วงไม่น่ารอดเขาใช้ skill ไปละ โอเค เรียบร้อย อุ้ยเหมือนเพื่อนจะตามต่อเราแต่ผมไม่ตามอะผมฟาร์มครับผม เฮ้ยคิวเลนเขาแผงลิ้นแล้วว่ะทุกคน อุ้ย ซับ double kill ไปแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาผมก็ติดเหมือนกันให้เตะลำไปหนึ่งทีทุกคนยังไงแอนเนต ulti อีกรอบ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมันทำอะไรวะน่าคิวเลนอะ เรียบร้อยดี <laughs> เฮ้ยผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำขนาดนั้นนะเนี่ยทำทำไมอะเพื่อน เหมือนว่าเราจะไปปิดด้วงได้นะด้วงจะเข้าไปเอาเลสผมหรือเปล่านี่ผมไม่ชัวร์นะครับ เราก็วิ่งเปิด map ไปนะครับ เวลาเราเจอพุ่มเนี่ยเราก็กด skill 1ไปเลยนะครับผมเผื่อเขาซุกอยู่ข้างในเราก็จะได้แบบสวนได้หรือไม่ก็หนีได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะเล่นลินดิสก็พยายามแบบเล่นพุ่มเยอะๆนะครับ เล่นลินดิสอะ โอเค ตอนนี้ เราใกล้ได้โอมิอาร์มแล้วนะครับผม เอ้าแอนเนต อะไรอะ หลุดอ่ะหรือเป็นไรอะ ไม่มีคำว่าปานีนะเพื่อน ต่อให้นายจะเดินมาอย่างนี้อะเราก็ฆ่าอยู่ดีนะ ใน rank นะ <laughs> โอเค late game อย่าร้องนี่ผมหรือเปล่าที่ต้องบอกอะ ต้นเกมนี่เอาผมไปเยอะเลยนะ ทีมนายอะมูลาดนายดูทีมนายด้วย ทีมนายมันดื้อก่อนนะ เราไม่ผิดนะเพื่อนค่ะเอมิลี่บอก <laughs> เอมิลี่โดนอยู่ในเลนนะหนูนะ อย่าไปฆ่าเลย <laughs> โอเคตอนนี้เราได้โอมิอาร์มแล้วนะครับผม item จะเต็มแล้วนะ9นาทีเนี่ยครับผม item จะเต็มแล้วนะ ฟาร์มโคตรไวทุกคนตอนนี้ เฮ้ย เราเอามังกรเลยแล้วกันทุกคน อย่าไปแบบลีลาเพื่อนยิงเลย เราต้องรีบนะ ผมต้องรีบหาเกาะเกิดนะครับ แล้วก็ค่อย ไปไล่จบเกมนะครับ ถ้าเกิดของเราตันแล้วนะ เราก็อย่าไปฟาร์ม ตอนนี้เงินผม 9,000 นะครับ เงินด้วงอยู่ที่ 6,000 นะครับ <laughs> นำเป็นข้อนำเกือบครึ่ง โอเค ตีไปทุกคน รัวๆเนี่ยดูดิฟาร์มโคตรเร็วอะตอนนี้ใกล้ได้ก่อเกิดละทุกคนเช็คพุ่มไปก่อนนะเจอพุ่มก็เช็คนะครับผม creep บนเจอก็ตีนะครับเพื่อนเราบ้าบวกนะแต่เราไม่สนนะคือเราจะทำ wave นะครับ ถ้าไม่ทำ wave เกมนี้ก็ไม่จบนะครับเพื่อนถ้าเกิดเพื่อนจะมัวแต่ฆ่าเพื่อนไม่เอา dark ผมเอาเองมา ไม่ง้อครับผมตีเองได้ ยิงเข้ามายิงโคตรแรงดู <laughs> โหตีที dark แบบเลือดปุ๊บยุบเป็นข้อ ช็อตนี้ยังไง ฟาร์มป่าเข้าไปดีครับผมโอ้โหมีเลสด้วยหวานเจี๊ยบเลยอย่างนี้ ยาวๆไป มาแย่งเลสผมอีกไม่รีบเพื่อนนายนี่นะ นายเอาเลสไปนี่นายจะได้ใช้หรือเปล่า เดี๋ยวผมวิ่งเข้ากลางทุกคนเอ้ยด้วงนะไอ้ด้วงนะ มันออกมาจริงเรียบร้อยเรียบร้อยไปเกิดไปเกิดครับผม อุ้ยไอ้คิวเดนมึงจะตายก็เลยเพื่อน ใจเย็นดิ เราอะค่อยๆคุยกันดิคิว แอนนี่แอนเน็ตยังไงอเลเตอร์นายอยู่ไหนอะทำไมนายไม่ออกมาจับไปเลยว่าเพื่อนลมเลิมนายก็จับไปเถอะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปมังกรนะครับ ยังไงเพื่อน เราปล่อยให้มังกรตีเฮ้ยเล่นได้เล่นได้เล่นได้ทุกคน เหมือนคิวเดนไปแล้วทุกคนสแกน map สแกน map หวานเคลื่อนที่ <laughs> โดนตามเข้าไปเอ้ยไอแวนมึงออกมาขนาดนี้เลยเหรอเพื่อน ถ้าผมไม่เกรงใจวีล่านะผมเอาแล้วเนี่ยแต่จริงๆอะผมกลัววีล่าอยู่นะ ด้วงนะทุกคนจริงๆเราซุ่มรอด้วงได้นะเฮ้ยเอาเลยดีกว่าทุกคนเอาเลยดีกว่าเอาเลยดีกว่าลูดไปดิลูดไปดิ แตกไปด้วงยังไงมังกรยิงไปเพื่อน มังกรแตกไปแล้ว วีล่าออกมาเอาตายนะวีล่าสไลด์เข้ามาเรียบร้อยมูลาดเอาหรือเปล่าฮะ late game หรือยังนายอะ หรือว่ายังถ้ายังก็ฟาร์มไปก่อนนะเพื่อน เหมือนว่าเราจะจบได้ไหม ตอนนี้คือผมของเต็มตั้งแต่ตอน10 นาทีแล้วนะ ลินดิสแรงจัดอ่ะแน่นอนเพื่อนเรารวยอ่ะ <laughs> เราใช้เงินแก้ปัญหาเพื่อน <laughs> มูลาดคือมันจะเก็บ stack รถนะครับผมแล้วมันก็จะเข้ามาสับอ่ะนะต้องระวังหน่อย buff มาใหม่เหรอใช่ใช่นายมันเพิ่ง buff มาใหม่นายอ่าน patch หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นายไม่ศึกษาไง โอเค เดี๋ยวเราเอา buff ฟ้าเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นเลยก็ได้นะเพราะว่าจริงๆอะผมอยากรอเอา dark อีกรอบหนึ่งนะ แต่เหมือนคิวเลนมันจะต้องการว่ะทุกคนคิวเลนมันต้องการว่ะ ฉันกำลังมาแล้วนะเพื่อนยังไงดีคิวเลนลูดด้วงไปก่อนเรียบร้อยดวงแตกครับผมแอนเนตเข้ามาบล็อกรำคาญจริงๆเลยแอนเนต ฆ่ามันดิเพื่อน สับมันคิว โอเค คิดว่าน่าจะจบแล้วหรือเปล่า ยิงไปก่อนหนึ่งทียิงไปก่อนหนึ่งทีเอ้ยโดนนะโดนนะโดนนะหนูโดนนะหนู เรียบร้อยตายไป เหลือแค่น้องแอนเนตคนเดียวนะอเลเตอร์จัดการดิหนุ่ม จับมาเลย ฟิกเกอร์จับเลยก็ได้นะ จบๆไป จะได้ไม่ต้องมีคนกันเนี่ย นายอ่าฮะโอเค สวย ไอ้น้องคนนี้ขอซะหน่อยละกัน ตายไปซะ โอเคสำหรับแนวทางการเล่นลินดิสก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม